สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ BMW Motorrad ประเทศไทยนะครับ วันนี้เรามาเป็นส่วนหนึ่งของบูธ BMW นะครับ ถ้าเข้ามาเนี่ยก็เรียกว่าเราอยู่ด้าน ถ้าเดินเข้ามาเนี่ยอยู่ด้านซ้ายของจอนะครับ อยู่ติดกับ X4 สีขาวสวยงามในคันนี้นะครับ ก็ถ้ายังไงเรียกว่าแวะมาเยี่ยมชมกันได้ ไฮไลท์แรกที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับ คือคันนี้นะครับก็เป็น BMW R 1250 RT นะครับ เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เองนะครับ คันนี้คนเห็นปั๊บจะรู้สึกว่า เอ้ย นี่หน้าตาเหมือนรถตำรวจนี่ ใช่แล้วครับ BMW R 1250 RT เนี่ยเป็นรถที่ได้รับความนิยมนะครับจากตำรวจทั่วโลกจริง ๆ มันจะผสมผสานนะครับเรื่องของพละกำลัง ความสะดวกสบาย แล้วก็ความปราดเปรียวไว้ในตัวนะครับ นึกภาพนะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นตำรวจนำขบวนเนี่ยต้องการชูตั้งแต่ท้ายขบวนถึงหน้าขบวนเนี่ยเครื่องยนต์ 1250 ซีซีนี้สามารถส่งกำลังถึง 136 แรงม้านะครับ torque อยู่ที่ 143 นิวตันเมตรทำให้คุณสามารถพุ่งทะยานไปข้างหน้าได้อย่างสะดวกสบายนะครับ ตำแหน่งท่าขับขี่แล้วก็ความปราดเปรียวของตัวรถถึงแม้ว่าเป็นรถระดับ touring เนี่ยจะมีความปราดเปรียวที่สูงส่งมากนะครับ เรียกว่าสุดๆ ไปเลยนะครับสำหรับสาย touring คันนี้นะครับ ในรุ่นปี 2022 นี้นะครับเรามีการเปลี่ยนโฉมครั้งใหญ่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะเห็นจากด้านหน้าเนี่ยจะเป็นไฟหน้าที่เรียกว่า Daytime Running Light หรือว่า DRL นะครับที่เรียกว่าเห็นแต่ไกลเนี่ยใครเห็นก็จะแหวกทางให้นะครับ มีระบบ Radar Guided Cruise Control นะครับที่เรียกว่าเป็น Active Cruise Control สามารถปรับความเร็วนะครับตามความเร็วรถคันหน้าได้นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของระบบจอ TFT 10.25 นิ้ว เรียกว่าได้รวบรวมเอาทั้งเทคโนโลยี แล้วก็ความสะดวกสบายไว้ในคันนี้คันเดียวครับ ได้นะครับสำหรับคันที่ 2 ของเราในวันนี้นะครับก็เป็นรุ่น R18B นะครับหรือว่า Bagger เราจะเห็นได้ว่าเป็นรถที่ดูคลาสสิกมาก ๆ แล้วก็มีความยาวแล้วก็แบนนะครับ เครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ Big Boxer หรือว่าเครื่องยนต์สูบนอนของ BMW เครื่องยนต์ใหญ่ที่สุด และมีพละกำลังมากที่สุดเท่าที่ BMW เคยผลิตมาครับ torque ถึง 158 นิวตันเมตร แล้วก็แรงม้าอยู่ที่ 91 แรงม้าครับ ถ้าเกิดเรามาดูด้านเรื่องของการบังคับควบคุมเนี่ยจะมีเรื่องของจอ TFT นะครับ 10.25 นิ้ว แล้วก็มาตรวัดต่างๆ รวมถึงระบบเครื่องเสียง Marshall Stage 1 ด้วยเรียกว่าคันนี้เป็นอีกสุดยอดหนึ่งของรถ touring ครับ แต่ว่ามันจะเป็นรถที่สไตล์แบบขี่สบายๆ ชิลๆ เมื่อคุณขับปั๊บคุณจะได้ยินเสียงเพลงคันทรีมาจากข้างหลังคุณเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูคันต่อไปเลยนะครับ ก็สำหรับไฮไลท์ที่ 3 นะครับของ BMW มอเตอร์ไซค์ในวันนี้นะครับก็คือเป็นคันอื่นไม่ได้นอกจากรถเท่ๆในคันนี้นะครับเป็น BMW R18 นะครับรุ่นนี้เราเรียกว่าเป็นรุ่น First Edition นะครับซึ่งเราทำกลับมาอีกทีหนึ่งสำหรับเรียกว่าเป็นการระลึกถึงมอเตอร์ไซค์ที่สวยที่สุดในประวัติศาสตร์ของ BMW ก็ว่าได้นะก็คือ BMW R5 นะครับจะสังเกตได้ว่ามันจะมีลายเส้นคลาสสิกตรงนี้นะครับซึ่งเป็นลายเส้นที่เขียนด้วยมือ มีเฉพาะใน First Edition เท่านั้นนะครับซึ่งรุ่นนี้นะครับเราจะผสมผสานของความคลาสสิกกับพละกำลังของเครื่องยนต์ Big Boxer นะครับ 1,800 ซีซีเป็นเครื่องยนต์ที่ทรงพลังที่สุดที่ BMW ได้เคยผลิตมาครับแรงม้าอยู่ที่ 91 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 158 นิวตันเมตรนะครับอีกเอกลักษณ์หนึ่งนะครับสำหรับ BMW R18 เนี่ยคือเรื่องของการที่เราเรียกว่าเป็นโชว์การทำงานของเพลาเปิดนะครับปกติรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยจะขับเคลื่อนด้วยโซ่ แต่รถมอเตอร์ไซค์ BMW จะขับเคลื่อนด้วยเพลาครับ อันนี้มันจะเปรียบเสมือนนาฬิกาหรูๆสักเรือนหนึ่งที่เมื่อคุณพลิกข้างหลังมาแล้วปั๊บเนี่ยคุณจะเห็นกลไกการทำงานของมัน อันนี้ก็เช่นกันครับ เวลาที่มันหมุนเนี่ยมันจะมีความสวยงามอย่างมากครับ เรียกว่าสาย collector ห้ามพลาดนะครับในคันนี้ First Edition นะครับ BMW R18 ครับ คันที่ 4 นะครับ ในไฮไลท์ของ BMW Motorrad หรือว่า BMW Motorcycle นะครับ บนบูธมอเตอร์โชว์ในวันนี้ครับ คือคันนี้ครับ น้องเล็กสุด C400 GT นะครับ ซึ่งเป็นสกูตเตอร์นะครับ 350 cc นะครับ 35 แรงม้า ก็เรียกว่าใช้งานสะดวกคล่องตัวในเมืองนะครับ จุดเด่นนะครับของ C400 GT เนี่ยคือเรื่องของนอกจากรูปลักษณ์หน้าตาที่ดูสะดุดตาแล้วเนี่ยกับเรื่องของระบบ Connectivity นะครับ ซึ่งเรามีระบบจอ TFT สามารถ Connect กับเรื่องของระบบบลูทูธนะครับคุยโทรศัพท์ได้ฟังเพลงได้ แล้วก็สามารถที่จะส่งข้อมูลเรื่องของระบบแผนที่นำทางได้เข้าจอใหญ่นี้ครับ แล้วก็นอกจากคันนี้แล้วนะครับ เราจะเห็นเงาอีก 2 คันข้างๆผมนะครับ คันหนึ่งคือ R1250 GS นะครับเรียกว่า King of Adventure คันนี้ไม่ต้องพูดมากนะครับ เดี๋ยวเจ็บคอ คันนี้เรียกว่าเป็นสุดยอดของ BMW อีกคันหนึ่งนะครับก็คือ S1000 RR นะครับซึ่งเรียกว่าเป็นอีกสุดยอดหนึ่งนะครับของ Superbike นะครับก็สุดท้ายนะครับเกี่ยวกับเรื่องแคมเปญตอนนี้เรามีแคมเปญ 0%นะครับสูงสุดถึง 5 ปีในหลาย ๆ รุ่นนะครับ สามารถติดต่อที่เจ้าหน้าที่ขายหรือว่าตัวแทนขายได้ใกล้บ้านคุณครับ ขอบคุณมากครับ